สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับพลอย พี่เบนและจุ๊บแจงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าโรงงานของเราค่ะเอาละค่ะเราออกมาทำอะไรในวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมค่ะ กับรายการบัวขาวพาชิม พาชิม
ว่าแต่เราจะไปไหนคะพี่พลอย
เดี๋ยวเราจะไปร้านเจลีแช่แวบค่ะ
ใช่ไหมไงคะ
อะ แช่แวบ
โอเค
แช่แวบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
แช่แวบ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงงานบัวขาวสมุนไพรค่ะ แล้วก็เจลีแช่แวบนะคะอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะคะ
ฝั่งขวามือ
ไปกันเถอะเอ้า
โอเคไปค่ะ
เราจะเดินกันไปใช่ไหม
เดินสิพี่
ค่ะ
ธรรมดาโลกไม่จำ
ใกล้ๆ ไปค่ะ
ไป
อ๋อเพราะว่าร้านเขาอยู่ใกล้ๆโรงงานของเรานั่นเองนะคะ
มันสวยๆค่ะ อันละค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะก็คือ
นี่ค่ะ ร้านเจลี่แช่แวบแวบแวบค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาทานอาหารกันค่ะมี
มา กินอะไร
หลากหลายมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะส้มตำเอ่ยไม่ว่าจะผัดเผ็ดกบเอ่ยไม่ว่าจะเป็นผัด
ค่ะ
รังไข่
เผ็ดหมูป่าลังไข่ต้มย
ต้มรังไข่
ได้ข่าวว่าร้านนี้มีเนื้อจระเข้ด้วยนะคะ
ำ มีเนื้อจระเข้ด้วยนะ
ต้องลองนะ
ใช่
โอเค เข้าไปกันเลยดีกว่าปะ
โอเค
ไปค่ะ
แต่อันดับแรกเลยเนาะก็
อันนี้อะไร
จะมีตัวช่วยในการลดน้ำหนัก
ค่ะ
ของเรา
มันคืออะไรคะ
เพราะว่าเรากินกันจุมาก
มันดียังไง
เพราะว่าเราช่วงนี้ทำคลิปกินบ่อยเนาะเราก็ต้องมีตัวช่วยนะไม่งั้นอ้วนตายเลย
อ่ะ อืม แน่นอนค่ะ เราจะไม่ยอมอ้วนเด็ดขาด
ใช่ เราต้องหาอะไรมา burn
มันคืออาหารเสริมชง
อาหารเสริม ใช่
ในน้ำ
อันนี้ก็จะเป็น
นะคะ
นะคะ
ของ ELE
ELE
Slim Shot
ค่ะ ส่วนประกอบหลักๆมีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้นะส่วนประกอบหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นผงไคโตซานค่ะทำมาจากเปลือกกุ้งนะซองเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า โอ้
ในกล่องของเขานะ ก็จะมีอยู่ประมาณ10
ค่ะ
กว่าซองจ้าแม่ 15
15 ซองค่ะ แล้วก็ตัวนี้
15 ซอง
ซอง
จะมีผงมะม่วงผงองุ่นด้วย
อ๋อ
แล้วก็สารสกัดจากส้มแขกตัวนี้โอ้โห
ใช่
ที่สำคัญนะคะมีคอลลาเจนด้วยนะจ๊ะ
ดี ใช
เป็นชนิด่ไตรเปปไทด์นะคะ ละลายและดูดซึมได้ง่ายมาก
ใช่
คือดีมาก
แล้วประเด็นคืออร่อยมากแน่
มาแกะชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะผอมด้วยสวยด้วย
อ่ะก็หลังจากที่เราดูแลตัวเองกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันต่อเลยนะ
มาค่ะแนะนำเมนูเลยค่ะ
มา หลังจากที่เราทาน ELE Slim Shot ไปแล้วนะ เราต้องมาทานข้าวต่อค่ะ เมนูแรกของเราเลยในวัน
อะไรดี
น่ากินทั้งนั้นนะคะ
นี้นะ เนื้อจระเข้นี่คือแบบเนื้อเขาแบบดีมากอ่ะ ขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ
พี่พลอยต้องชิมนะคะ
อ่ะ
อร่อย
เนื้อเป็นยังไง
เนี่ยคล้ายๆเนื้อหมู
ไม่
เนื้อไก่
เนื้อไก่ไม่ใช่เหรอ
เขาจะมาว่าคล้ายๆเนื้อไก่
บอกเนื้อไก่ มันยังนิ่มๆ
อ่ะ
กรุบๆ
กรุบ จุ๊บแจงคะ
มันมีเหมือนแบบ
จุ๊บแจงคะ
มีความเป็นไขมันแทรกอยู่ในชั้นเนื้อ
โอ้ย
มันอร่อยมากกลมกล่อม
แล้วความเป็น
แล้วอันนี้เขามันเป็นแกงอะไรพี่
เครื่องเขาอะเป็นยังไงบ้างคะถึงไหม
เครื่องถึงไม่คาวเลยนะ
นะ
แล้วก็ ใส่ พริกไทยนะคะแล้วก็มีแบบขิงข่าเนาะ
เหมือนผัด
ค่ะ
อร่อย
ป่าผัด
ผัดปลา
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างนั้น
สรุปแล้วถึงเครื่องเมนู
ถึงเครื่อง
ผ่านไหมคะ
ถึงพริกถึงขิง
เนื้อเน้นๆผ่าน
ผ่านอ่ะป่ะ
นะ อ่ะ
เมนูต่อมา
จุ๊บแจงยังไม่ได้ชิมนะคะจุ๊บแจงต้องชิมก่อนค่ะแจงต้องชิมก่อน
เมนูต่อไป อ่ะ จุ๊บแจง
มีคน request นะคะ
ชิมก่อน
เอ้า
ชิมก่อนต้องชิมก่อนค่ะ ต้องชิมก่อนค่ะ
อร่อย อร่อย
เมนูต่อมาคืออะไรคะพี่บอย
นะกบ นะคะกบ
กบผัดเผ็ดกบนะคะ
ผัดเผ็ดแม่
พี่เมย์คะกบค่ะ
ผัดเผ็ดกบค่ะ
พี่เมย์คะกบค่ะ
ผัดเผ็ดกบ
ได้ค่ะมา
พี่ลอง
ขอบคุณนะคะในความปรารถนาดี
นี่นะคะ
ต้องขอบคุณจริง
เดี๋ยวจะชิมกบให้ดูอุ้ยดูดิแบบอุ้ยขอโทษค่ะเครื่องในเขายังมีแบบมาครบเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมากเพราะว่า มีเครื่องในนะคะแล้วก็เขาก็สับกับเนื้อกับกระดูกนะ แล้วแบบเขาใส่เข้าไปกับพวกแบบพริกไทยเนาะคือแบบไม่คาวนะคะ
texture เขาแบบจะมีความกรึบกรึบ
กรุบๆมากๆ
กรุบ
กรุบกรุบ
เขาจะสับกระดูกไปด้วยเพราะว่าพวกนั้นมันจะอ่อน
เคี้ยวได้
ใช่อร่อย
มันเป็น texture มันนะคะ นี่แหละ
คือต้องมากินเนาะ
กบขนาดแท้
ใช่
ได้นะถึง
บางที่เราไปกินนะเครื่องไม่ถึง
อันนี้ถึงเครื่องเลย
ถ้าเครื่องไม่ถึงนี่คือคาวมากนะ
ใช่พวกนี้เข้ามาถึงมันจะคาวมากมาขอเมนูก่อนมาหนูขออย่างตับหวาน
ตับหวานตับหวาน
มาหาตับหวาน
ตับหวานน้องสวนเจใหม่
ต้องกินอ่ะ
กินตับประจำไหมคะ
กินประจำค่ะขาดตับไม่ได้หนูชอบกินตับมาก
ทุกวัน ทำไมคะ
ตับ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 
ตับตับตับ
นึกว่าเพิ่มธาตุเหล็ก
โอ้ยนุ่ม นุ่มมาก
ใช่ หนูก็ต้องเพิ่มธาตุเหล็กไงพี่
ให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวาน
เนี่ยก่อนใครจะไปบริจาคเลือดกินเยอะ
อร่อย
ตับเขาสดมากนะมีความกรุบๆไหม
เนี่ย
ไปเมนูอะไรคะตำอะไรคะ
ตำ
ปูปลาร้า
กุ้งสด
สด
กุ้งสดปูปลาร้า
น่ากินมากเมนูนี้มา
กุ้งแน่นมากแม่
กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ กุ้งเขาตัวใหญ่จริงนะเอาพูดจริงว่าไปนี่ ตัวใหญ่มาก
หนูอยากกินมาก
มาค่ะ
จุกจางพลาดไม่ได้
ต่อไปเมนูอะไรคะ
ลาบ
ลาบ
พี่เบนหนูขอ
รู้สึกว่าอยาก
ค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อย
อันนี้ลาบอะไรคะ
ลาบหมู
ลาบหมูนะ
ดีมากอ่ะ
โอ้เครื่องเยอะมาก ดูแล้วน่าจะลาบหมู ขอชิมค่ะขอชิมเขาให้เครื่องเยอะมากนะ มีตับมีหนังหมูมีหมูเนื้อหมูด้วย
อ
ดี อ่ะ
ต้มยำรังไข่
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 ดีมากแม่คือ ไข่แน่นมากอ่ะ
ใบโตไหมคะ
ไข่ใหญ่
ใบโต
อุ้ยไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
สองพวงนะคะโอ้โหดูดิหลายพวงเลยเนี่ย
อันนี้ไข่อะไรคะเป็ดหรือห่านหรือไก่
น่าจะไข่ไก่
ไข่ไก่
ไก่อะไรเอ่ยพี่เบสคะ
ขออนุญาตพี่ขอไข่นิดนึงนะคะไม่ห่วงไข่นะ
ไม่ห่วงไข่ค่ะเพราะพี่เบสน่าจะขาดไข่ พี่เบสเขาชอบรังเล็กๆเดี๋ยวจะตักรังเล็กให้นะคะ
ขอบคุณนะคะด้วยความปรารถนาดีจากน้องนะ
ชอบกินไข่
ชอบค่ะ
ไข่มากน้ำเข้มข้นมาก
กลมกล่อมนะ
เรื่องจริง
เนื้อไข่เนี่ยนุ่ม
เรื่องจริงไม่จกตา
กรุบ
พี่อร่อยอ่ะ
โอ้อร่อย
แล้วคือมันเข้มข้นนะเปรี้ยวๆเค็มๆคือแบบลงตัวมาก
น้ำต้มยำเขาข้นมาก
ร้านเจดีแช่แวบนะคะอยู่ติดกับ โรงงานบัวขาวสมุนไพรนะคะเป็นร้านอาหารป่าค่ะแล้วก็เป็นอาหารทั่วไปเนาะก็มี
อาหารเยอะมาก ของดี
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อยู่ในซอยชัยพรวิถี 14 นะคะถ้าเข้าจากฝั่งชัยพรวิถีแต่ถ้าเข้าจากฝั่ง มาดสอง
หนองใหญ่
หนองใหญ่ก็จะเป็นมาดสองหนองใหญ่10นะ
ผ่าน
ต้องบอกว่าถ้ามาพัทยาเราไม่มาร้านนี้คือมาไม่ถึง
ใช่
นะ ถ้าคุณชอบอาหารป่านะคะ ต้องมาเลย
ค่ะ ฝากสปอนเซอร์เราอีกนิดนึงก่อนจากกันไปนะคะ
ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่บัวขาวอะค่ะ หรือว่าแอด Buakhao Herb ได้เลย
ตัวนี้นะ
หรือว่าเบอร์โทร 0925168615
ค่ะ
เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย
ไหนด้านไหน
EL ด้านล่างนี้
ด้านล่างนะคะ
Slim ELE Shot นะจ๊ะ ELE Slim Shot รสมะม่วงนะ ต้องลองนะ รับรองไม่อ้วน
มาก
ไม่อ้วนด้วยสวยด้วย
ไม่คาวไม่หวาน
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนไปกินกันนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะกับรายการบัวขาวพาชิมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดทุกอย่างให้เราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะกราบ
สวัสดีค่ะ